ในยุคใหม่ของอิตาลีความเปลี่ยนแปลงด้านวินัยการคลังกลายเป็นหัวข้อที่น่าจับตามองอย่างมาก แต่สิ่งที่น่าตื่นเต้นคือการที่บริษัทจัดอันดับเครดิตอย่าง Fitch Ratings ได้ปรับอันดับความน่าเชื่อถือของประเทศอิตาลีขึ้นเป็นครั้งแรกในรอบ 4 ปี ซึ่งเป็นสัญญาณบ่งชี้ว่าทิศทางเศรษฐกิจ และนโยบายการคลังของอิตาลีกำลังไปในทางที่ดีขึ้นอย่างชัดเจน แต่ที่น่าทึ่งก็คือการปรับขึ้นนี้เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่เพื่อนบ้านอย่างฝรั่งเศสกลับถูกลดอันดับความน่าเชื่อถือไปก่อนหน้านี้ ซึ่งเป็นภาพสะท้อนให้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนในกลุ่มประเทศยุโรป ฟิทช์ได้ประกาศปรับเพิ่มอันดับเครดิตของอิตาลีเป็นระดับ BBB ซึ่งสูงกว่าระดับเกณฑ์ที่เรียกว่าระดับจังถึง 3 ขั้น และยังคงมองว่ามีเสถียรภาพในเชิงแนวโน้ม ซึ่งเป็นการยืนยันว่ารัฐบาลอิตาลีภายใต้การนำของนายกรัฐมนตรีจอร์เจียเมโลนีได้แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นและความสามารถในการบริหารจัดการงบประมาณอย่างมีวินัยอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเป็นผลมาจากความพยายามในการลดการขาดดุล และการดำเนินนโยบายทางการคลังที่เข้มงวดมากขึ้น ในแถลงการณ์ของฟิทช์เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาได้ระบุว่าการปรับขึ้นอันดับเครดิตนี้สะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อมั่นที่เพิ่มขึ้น ต่อแนวทางการบริหารงบประมาณของอิตาลี ซึ่งเป็นผลจากการดำเนินนโยบายด้านวินัยการคลังอย่างต่อเนื่อง รวมถึงความตั้งใจจริงในการบรรลุเป้าหมายทางการเงิน ทั้งในระยะสั้น และระยะกลางภายใต้กรอบนโยบายใหม่ของสหภาพยุโรปนอกจากนี้สภาพแวดล้อมทางการเมืองที่มั่นคง การดำเนินการปฏิรูปอย่างต่อเนื่อง และการลดความไม่สมดุลทางเศรษฐกิจภายนอกก็เป็นปัจจัยเสริมที่ทำให้ตัวชี้วัดด้านเครดิตของอิตาลีแข็งแกร่งขึ้น นอก การเปลี่ยนแปลงนี้เกิดขึ้นเพียง1สัปดาห์หลังจากที่ฝรั่งเศส ซึ่งเป็นอีกหนึ่งประเทศในกลุ่มยูโรโซน ก็ถูกฟิทช์ลดอันดับความน่าเชื่อถือไปเช่นกัน ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่งในกลุ่มประเทศผู้กู้ยืมรายใหญ่ที่สุดของยุโรปฝรั่งเศส ซึ่งคาดว่าจะมีการขาดดุลงบประมาณสูงถึง 5.5% ของ GDP ในปีนี้ และกำลังพยายามลดการขาดดุลให้อยู่ในกรอบ 3% ของยูโรโซน ก็ต้องเผชิญกับความวุ่นวายทางการเมือง และการประท้วงอย่างรุนแรง ในขณะที่อิตาลีใกล้จะสามารถลดการขาดดุลตามเป้าหมายของยูโรโซนได้ในปีหน้า และมีเสถียรภาพทางงบ ประเมินที่น่าประทับใจภายใต้การนำของนายกเมโลนี นี่คือภาพสะท้อนของความเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่งจากอดีตที่อิตาลีเคยถูกมองว่าเป็นคนป่วยแห่งยุโรป ซึ่งมักถูกมองว่าเป็นจุดอ่อนที่สุดในกลุ่มยูโรโซน และมีการเปลี่ยนแปลงในเชิงบวกอย่างชัดเจน จนถึงขั้นที่จิอันคาโล จอเกตตี้รัฐมนตรีคลังของอิตาลีออกมาแสดงความดีใจและกล่าวว่า เราได้นำอิตาลีกลับเข้าสู่เส้นทางที่ถูกต้องแล้ว ซึ่งเป็นการยอมรับว่าการเรียนรู้จากอดีต และการทำงานอย่างรอบคอบเป็นกุญแจสำคัญ การปรับขึ้นอันดับเครดิตในครั้งนี้ยังขึ้นอยู่กับสมมติฐานว่า รัฐบาลอิตาลีจะสามารถดำเนินตามแผนลดการขาดดุลได้สำเร็จ ซึ่งขณะนี้อยู่ในขั้นตอนการร่างงบประมาณปีหน้า ซึ่งคาดว่าจะได้รับการอนุมัติและลงนามก่อนสิ้นเดือนกันยายนนี้นอกจากนี้นักลงทุนก็ได้เปลี่ยนมุมมองต่ออิตาลีไปอย่างมาก โดยส่วนต่างอัตราผลตอบแทนพันธบัตรอายุ 10 ปีระหว่างอิตาลีกับเยอรมนี ซึ่งเป็นตัวชี้วัดความเสี่ยงในยุโรปก็ลดลงเหลือไม่ถึง 0.8% ซึ่งน้อยกว่า 1 ใน 3 ของปี 2022 ที่เมโลนีเข้ารับตำแหน่ง ซึ่งแสดงให้เห็นว่าต้นทุนการกู้ยืมของอิตาลีลดลง อย่างมากทำให้รัฐบาลมีงบประมาณส่วนเกินหลายพันล้านยูโรไว้ใช้วางแผนในอนาคตแต่ก็ยังคงมีความท้าทายอยู่เนื่องจากหนี้สาธารณะของอิตาลียังคงสูงเกินกว่า 130% ของ GDP ซึ่งเป็นอุปสรรคสำคัญในการฟื้นฟูฐานะการคลังของประเทศในระยะยาว